เคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับพวกคุณไสยที่ทำให้รักให้หลงกันบ้างไหมครับ ผมเองก็มีเรื่องแนวนี้มาเล่าให้ฟังเหมือนกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานแล้ว ผมได้ฟังมาจากปู่กับย่า ที่เพิ่งจะกลับจากการไปเยี่ยมท่าน และคงต้องบอกว่าสถานที่ที่ผมพูดถึงนั้น มันมีอยู่จริงนะครับ เพียงแต่ผมไม่สามารถบอกได้ว่าสถานที่นั้นคือที่ไหน ยังไงก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะครับ สมัยก่อน แถวบ้านปู่กับย่าของผม จะเป็นทุ่งนาครับ ซึ่งก็เป็นพื้นที่ของชาวบ้านส่วนใหญ่ที่ออกมาทำมาหากิน ในสมัยนั้น ปู่กับย่าของผมเพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ใหม่ๆ ซึ่งคุณพ่อเองก็ยังเด็กมากๆ ปู่กับย่าย้ายกลับมาที่นี่ เพราะเบื่อชีวิตการทำงานในเมือง ที่มีค่าใช้จ่ายสูงเกินความจำเป็น เลยกลับมาบ้านเกิด ซึ่งมีที่ทำกินอยู่แล้ว ในตอนนั้นที่หมู่บ้านเองก็มีคนอยู่กันค่อนข้างเยอะ ใครที่เข้ากรุงเทพไปแล้วก็กลับมากันเกือบหมด เพราะไม่ได้งานได้เงินอย่างที่หวัง ปู่กับย่าก็เลยเริ่มทำนาและทำสวนผลไม้ ต่อจากคุณทวดที่เคยมีอยู่ ซึ่งพ่อของผมก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนภายในหมู่บ้าน ปู่กับย่าบอกกับผมว่าที่หมู่บ้านตอนนั้น มีผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งเป็นชาวบ้านในหมู่บ้าน ชื่อว่าธรรม เป็นคนหน้าตาดีครับ คนส่วนใหญ่จะเรียกกันว่าไอ้ธรรม เพราะเป็นคนที่คุยง่าย เฮฮากับคนทั่วไป ที่สำคัญ ไอ้ธรรมยังชอบหว่านเสน่ห์ใส่สาวๆอีกด้วย ทำให้มีสาวหลายคนหลงติดกับ และมักจะถูกไอ้ธรรมพาไปเริงรัก ที่เถียงนาของไอ้ธรรมอยู่เป็นประจำ มีหลายครั้งที่สาวในหมู่บ้าน เกิดตบตีกันเพราะเรื่องของไอ้ธรรมบ้าง และก็มีหนุ่มๆพากันต่อยตีไอ้ธรรมเรื่องสาวๆบ้าง จนกลายเป็นเรื่องปกติ ไอ้ธรรมได้รับฉายาเสือสาวประจำหมู่บ้าน ถึงแม้สาวๆหลายคนจะรู้อย่างนั้น แต่ก็ยังยอมที่จะเสียท่าเสียตัวให้กับไอ้ธรรม จะว่าเพราะไอ้ธรรมมันหล่อมากก็คงได้ อีกทั้งถึงแม้มันจะมีอาชีพเป็นแค่ชาวนา แต่ก็มีครอบครัวที่ร่ำรวย ฐานะค่อนข้างดี เลยสามารถเอาอกเอาใจสาวๆได้เหมือนกัน หรือถ้าจะให้เรียกให้ทันสมัยเข้ากับยุคปัจจุบัน ก็คงต้องเรียกไอ้ธรรมว่าเสี่ยธรรม จนกระทั่งไอ้ธรรมที่มากรัก หลายหญิง ดันไปถูกอกถูกใจลูกสาวของกำนันอีกหมู่บ้านหนึ่งที่ชื่อว่านุ้ย ซึ่งเป็นสาวที่สวยเหมือนกัน ทีแรกก็ใช่ว่าไอ้ธรรมจะได้นุ้ยเลย เพราะนุ้ยเป็นสาวที่มีความรู้ จบการเรียนมาจากในเมือง และมีอาชีพเป็นถึงข้าราชการ ทำให้การไปมาหาสู่กับนุ้ยนั้น ค่อนข้างจะยากและใช้เวลา แต่ถึงอย่างนั้น ไอ้ธรรมมันก็เพียรพยายามและอดทน ทำให้นุ้ยและกำนันเห็น ว่ามันอยากดูแลและรักนุ้ยจริงๆ จนผู้หญิงเริ่มเปิดใจ แต่ยังไม่ถึงขั้นยอมให้ทั้งร่างกาย เอ็งนี่มันสุดยอดจริงๆได้เมื่อไหร่บอกกันบ้างนะเว้ย ว่าเด็ดหรือเปล่า เสียงเพื่อนสนิทอย่างเกิงพูดกับไอ้ธรรม ไม่ต้องห่วง คืนนี้แหละ ข้าจะประเด็จศึกแน่นอน คำพูดของไอ้ธรรมไม่เคยที่จะไม่เป็นจริง เพราะคืนนั้น สุดท้ายแล้วมันก็ชวนนุ้ยไปที่เถียงนา ตะล่อมจนนุ้ยยอมให้มัน ในที่สุด นุ้ยก็เสร็จมันจนได้ หลังจากคืนนั้นผ่านไป ก็เหมือนกับไอ้ธรรมได้ของที่อยากได้สมใจอยาก มันพานุ้ยไปที่เถียงนาเกือบทุกคืน จนชาวบ้านแถวนั้นเริ่มเห็นกันชัดเจนมากขึ้น ทั้งพานุ้ยไปเปิดตัว ว่าเป็นคนรักที่รักกันมาก ทั้งพาไปหาสาวที่เคยได้ ซึ่งสาวๆคนอื่นก็ไม่ได้รู้สึกยินดีสักเท่าไหร่ เพราะคิดว่ายังไงเสีย ไม่นานไอ้ธรรมมันก็ต้องเบื่อ ไม่ต่างกับพวกเธอที่เคยเจอ แต่จะให้กลับหลังก็คงยากเสียแล้ว เมื่อคืนหนึ่ง หลังจากเริงรักกันแล้ว ไอ้ธรรมที่นอนกอดนุ้ยอยู่ด้วยอาการเหนื่อยหอบ ก็ต้องตกใจสะดุ้งตัวโยน เมื่อได้ยินนุ้ยบอกกับตัวเองว่าเธอท้อง นุ้ยต้องบอกพ่อ แล้วเราก็คงจะต้องแต่งงานกัน ไอ้ธรรมไม่ทันตั้งตัว ถึงแม้ตอนนี้ใจจะรัก และพิศวาสอยู่กับนุ้ยแค่คนเดียว แต่ก็ยังไม่คิดที่จะลงหลักปักฐาน เพราะยังมีสาวๆอีกหลายคนที่หมายปองเอาไว้ว่าอยากจะได้ ลูกพี่เหรอ คำถามของไอ้ธรรม ทำให้นุ้ยโกรธเป็นอย่างมาก ไม่คิดว่าผู้ชายที่ตัวเองรัก จะถามอะไรแบบนี้ออกมา ถ้าไม่ใช่ลูกพี่ แล้วจะเป็นลูกใคร ฉันไม่ได้เอากับใครคนอื่นไปทั่วนะ เมื่อเห็นสถานการณ์ไม่ดี ไอ้ธรรมก็เลยยอมเอออกับนุ้ยไปก่อน และค่อยมาคิดว่าจะหาทางออกยังไง เพราะยังไม่อยากจะแต่งงานหรือมีเมียเป็นตัวเป็นตน ปู่กับย่าที่เล่าให้ผมฟังนั้น ส่วนหนึ่งก็เพราะอยากจะบอกให้รู้จักรับผิดชอบ หากคิดที่จะรักใครสักคน และคิดที่จะเกินเลยกัน ผมได้ฟังแล้วก็คิดได้จริงๆครับ เพราะเรื่องต่อจากนี้ มันเป็นเรื่องที่ผมไม่คิด และไม่อยากให้เกิดกับตัวผมอย่างแน่นอน เมื่อได้รู้ว่านุ้ยท้อง ไอ้ธรรมก็คิดหาทางที่จะเอาปัญหาออกไปจากตัว ด้วยเหตุผลที่ว่ายังไม่อยากจะยอมรับ หรือจะต้องอยู่กับใครไปตลอดชีวิต เพราะกามารมณ์ที่มันมีนั้น ยังไม่สามารถที่จะหยุดอยู่กับผู้หญิงแค่คนเดียวได้ ไอ้ธรรมจึงไปปรึกษากับเกิงเพื่อนสนิท ว่าควรจะทำอย่างไรดี ซึ่งเกิงก็ไม่ค่อยเห็นด้วยมากนัก ที่จะทำร้ายผู้หญิงท้อง เพราะจริงๆนุ้ยก็ไม่ใช่ผู้หญิงไม่ดี อีกทั้งยังมีฐานะอีกด้วย แต่ไอ้ธรรมก็ยังยืนยันคำเดิม ว่ายังไงก็จะต้องเลิกกับนุ้ยให้ได้ เกิงก็เลยตัดความรำคาญ และบอกกับเพื่อนของตัวเองออกไป อย่างไม่คิดอะไรมาก มึงก็เอากับผู้หญิงคนอื่นให้เห็นสิวะ แบบนี้เลิกแน่นอน ทันทีที่เกิงพูดจบ ไอ้ธรรมก็เหมือนมองเห็นทางสว่าง มันนึกจะทำอย่างที่ไอ้เกิงบอกทันที คราวนี้ก็เหลือแต่ว่าจะเอาสาวคนไหน มาละเริงรักให้นุ้ยเห็นก็เท่านั้น จนสุดท้าย ไอ้ธรรมก็นึกถึงสาวอายุมากคนหนึ่ง ซึ่งถึงแม้จะแก่แล้ว แต่ก็ยังหน้าตาสะสวยและหุ่นดี นั่นก็คือน้าทับทิม ซึ่งเป็นแม่ค้า ที่เพิ่งจะเข้ามาขายของในตลาดของหมู่บ้านใหม่ๆ และยังโสดอยู่ด้วย ไอ้ธรรมจึงทำทีแวะไปซื้อของที่ร้านน้าทับทิมอยู่บ่อยๆ พูดแซวบ้างหยอกบ้างตามประสา จนดูท่าทางว่าน้าทับทิมเริ่มจะมีใจ พอไอ้ธรรมไปซื้อของทีไร ก็มักจะแถมให้ทุกที ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็เริ่มจะทนไม่ไหว เลยออกปากเตือนน้าทับทิมออกไป แต่อย่างว่าแหละครับ ความรักมันเริ่มบางตา อะไรอะไรก็ต้องฟังหูไว้หู ซึ่งน้าทับทิมเองก็ไม่ใช่ไม่รู้ว่าไอ้ธรรมกับนุ้ยคบกัน แต่เพราะหลังๆมา ไอ้ธรรมไม่พานุ้ยมาเดินตลาดด้วยเลย น้าทับทิมก็เลยคิดว่าเลิกกันแล้ว ทำให้แผนการของไอ้ธรรมเป็นไปอย่างราบรื่น ไม่ทันจะถึงสองอาทิตย์ น้าทับทิมก็ยอมตามไอ้ธรรมไปที่เถียงนา จะพาไปที่เถียงนา ไปกินกับข้าวที่เอามาให้ ท่าทางจะอร่อยน่าดู คำพูดของไอ้ธรรมสองแง่สองง่าม จนน้าทับทิมเคอะเขิน ไอ้ธรรมไม่ต้องเป็นคนเรียกนุ้ยมาดู ชาวบ้านแถวนั้นก็เรียกมาให้เอง เพราะเมื่อไปถึง แทนที่ไอ้ธรรมมันจะกินข้าวอย่างที่บอก กลับจัดการถอดผ้าผ่อนของตัวเองออก และรุกเข้าใส่น้าทับทิมทันที ในระหว่างที่กำลังละเริงรักกัน นุ้ยก็เปิดประตูเข้ามาเห็น ทำให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ ทำแบบนี้ได้ยังไง ฉันถามว่าทำแบบนี้ได้ยังไง เสียงของนุ้ยตะโกนลั่นทุ่ง ชาวบ้านที่ได้ยินแว่วๆต่างก็พากันมาดู ไอ้ธรรมเองก็ไร้จิตสำนึก ตอนนั้นปู่ของผมเองก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย น้าทับทิมเองก็ตกใจ รีบใส่เสื้อผ้าของตัวเองออกมาจากเถียงนา และก็ย้ายออกจากหมู่บ้านไปเลยตั้งแต่วันนั้น แต่ที่ทำเอาทุกคนตกใจ ก็คือไอ้ธรรมมันเลวทราม ถึงขั้นที่ผลักคนท้องตกลงมาจากบันได ชาวบ้านที่เห็นต่างก็พากันตกใจ รีบเข้าไปช่วยนุ้ย ซึ่งหลังจากวันที่เกิดเรื่อง ชาวบ้านก็ลือกันหนาหูว่านุ้ยแท้ง หลายคนจึงรวมตัวกันไปด่าและต่อว่าไอ้ธรรมที่บ้านของผู้ใหญ่ ซึ่งก็คือบ้านพ่อของไอ้ธรรมนั่นเอง ไอ้ธรรมอยู่บ้านไม่ได้ จนต้องพาตัวเองไปอยู่ที่เถียงนา ซึ่งก็ไม่มีชาวบ้านคนไหนตามมาเพราะมันทั้งไกลและเปลี่ยว ตั้งแต่นั้นไอ้ธรรมก็หลบตัวอยู่ที่นั่นตลอด เวลาล่วงเลยผ่านไป ชาวบ้านที่ไปหาปูหาปลาตามร่องท้องนา ก็ยังเห็นไอ้ธรรมอยู่ดีกินดี จนวันหนึ่ง มีชาวบ้านเห็นผู้หญิงวิ่งหนีออกมาจากเถียงนาของไอ้ธรรม ซึ่งภายในเถียงนานั้น ก็มีเสียงของไอ้ธรรมร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด ชาวบ้านรีบวิ่งไปที่บ้านผู้ใหญ่ และบอกให้พ่อของไอ้ธรรมรีบออกไปดู ปรากฏว่าสาวเจ้าที่ไอ้ธรรมพามานอนวันนั้น กลับเป็นน้องสาวของคนที่ไอ้ธรรมเคยหักอก และพี่สาวของเขาก็คิดสั้นจนกระโดดน้ำตาย ได้เอาน้ำกรดมาสาดใส่ไอ้ธรรมจนเสียโฉม และเพราะเหตุที่เกิดขึ้นนี้ เลยทำให้เถียงนาของไอ้ธรรมทรุดโทรมลงเรื่อยๆ เพราะไอ้ธรรมไม่มีกระจิตกระใจจะดูแลและทำอะไรเลย ไอ้เกิงที่เป็นเพื่อนสนิท ก็ยังไม่คิดที่จะแวะไปหา เพราะกลัวจะเห็นหน้าเพื่อนที่น่ากลัว แต่วันหนึ่งไอ้เกิงก็มีเรื่องที่ต้องไปหาไอ้ธรรมอยู่ดี เพราะไอ้ธรรมบอกมีเรื่องจำเป็นจะต้องคุย แต่ที่ไหนได้ พอไปถึง ก็เห็นไอ้ธรรมมันแขวนคอตายอยู่ที่ขื่อเถียงนาเสียแล้ว สภาพหน้าตาที่เละเทะ ลิ้นจุกปาก ตาถลน ติดตาไอ้เกิงไปหลายวัน งานศพที่จัดก็แทบจะไม่มีใครมาเลย นอกจากญาติกันเอง แต่เพราะวิญญาณของไอ้ธรรมมันไม่ยอมไปไหน ยังยึดติดอยู่กับอะไรอะไรที่เคยผูกพัน ทำให้มีคนเห็นไอ้ธรรมที่เถียงนาของมันบ่อยๆ เวลาที่ไปหาปูหาปลาแถวนั้น จนชาวบ้านไม่กล้าจะเข้าไปใกล้กับเถียงนาของไอ้ธรรมอีกเลย งานศพไอ้ธรรมผ่านไปได้อาทิตย์กว่าๆหมู่บ้านก็เริ่มเงียบสงบลง เพราะหลายคนกลัวจะโดนผีไอ้ธรรมหลอก เลยไม่ยอมออกจากบ้าน จนผู้ใหญ่ที่เป็นพ่อของไอ้ธรรมเอง ก็ต้องมาขอความช่วยเหลือจากปู่กับย่าของผมครับ เพราะผู้ใหญ่แกฝันเห็นลูกชายมาหา ในสภาพเละเทะ และยืนร้องไห้ที่หน้าบ้านทุกวัน บอกว่าไปไหนไม่ได้ ปู่กับย่าที่ไม่ค่อยอยากจะยุ่งสักเท่าไหร่ ก็ต้องยอมช่วยเพราะโดนตื้อเกือบทุกวัน ซึ่งปู่กับย่าของผมเองก็เป็นคนพอมีของมีวิชาอยู่บ้าง จึงยอมที่จะช่วยเหลือครับ คืนนั้นปู่กับย่าเลยพาพ่อของผมไปฝากไว้กับน้าในเมือง และไปนอนกันที่บ้านผู้ใหญ่ และปู่กับย่าผมก็เห็นไอ้ธรรม ที่สภาพหน้าตาสยดสยอง ลิ้นจุกปาก ตาถลน มายืนร้องไห้ที่หน้าบ้านของผู้ใหญ่จริงๆ ไหน ผมไม่เห็นเลย มันอยู่ไหน ผู้ใหญ่ถามปู่กับย่าของผม ซึ่งแกมองไม่เห็นด้วยตาของแกเอง จะเจอและเห็นก็แค่ในฝันเท่านั้น อย่าเห็นเลย เดี๋ยวจะเสียใจเปล่าๆ ปู่พูดไปแค่นั้น และบอกกับผม ว่าผู้ใหญ่แกร้องไห้ออกมาเลยครับ เพราะสงสารลูก ที่ไม่สามารถจะไปสู่ภพภูมิที่ดีได้ ด้วยเพราะทำเวรทำกรรมไว้เยอะ และปู่กับย่าของผมก็เริ่มทำพิธีครับ ซึ่งก็มารู้ว่ามีคนทำมนต์ดำสะกด ไม่ให้วิญญาณของไอ้ธรรมไปไหนจริงๆแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร รู้แต่เพียงว่าน่าจะเป็นคนที่เคยรัก และเคยคบกับไอ้ธรรมมาก่อน เพราะเอาของของไอ้ธรรมไปทำใส่โดยตรง ซึ่งทางแก้ก็มีอยู่แค่ทางเดียว คือต้องรอให้ถึงเวลา เพราะบาปของไอ้ธรรมนั้นหนามาก ทั้งบาปจากการมากรัก และบาปจากการฆ่าตัวตาย ปู่กับย่าของผมเล่าให้ฟังต่ออีกว่าหลังจากเวลานั้น ทุกวันนี้เด็กรุ่นใหม่ๆที่เข้ามาในหมู่บ้าน ก็ยังเจอไอ้ธรรมมันหลอกอยู่บ่อยๆ เพราะยังไม่ถึงเวลาไปของมัน ยังเหลืออีกสิบกว่าปีที่ไอ้ธรรมจะต้องวนเวียนทรมานไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด ถึงตอนนั้นปู่กับย่าผมก็อาจจะไม่อยู่แล้ว และอาจจะไม่มีใครช่วย ทุกวันนี้ที่ปู่กับย่าผมทำบุญตักบาตรทุกเช้า ส่วนหนึ่งก็เพราะอยากจะช่วยแผ่บุญกุศลให้กับไอ้ธรรมด้วยครับ และในตอนนี้ ผู้ใหญ่เองก็แก่มากแล้ว ปู่กับย่าจึงจำเป็นจะต้องหาคนมาแทนที่ ที่จะช่วยปลดปล่อยวิญญาณให้ไอ้ธรรมได้ไปผุดไปเกิด ซึ่งปู่กับย่าก็ถามผมเหมือนกันนะครับ ว่าผมอยากจะทำไหม แต่ผมขอปฏิเสธครับ เพราะไม่อยากจะยุ่งกับเรื่องของคุณไสยหรือไสยศาสตร์ ผมกลัวว่ามันจะติดตัวเราไป และอาจจะกลับมาทำร้ายเราได้ แต่เมื่อมันเป็นเรื่องที่ครอบครัวเราเข้าไปพัวพันแล้ว ก็ยากที่จะหลีกเลี่ยงจริงๆครับ เพราะผมได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งในพิธีที่คิดว่าจะช่วยไอ้ธรรมให้มันรอดพ้นจากบ่วงกรรมของตัวเองไปได้ ซึ่งเรื่องมันเพิ่งเกิดมาได้ไม่นาน ผมถึงได้มีโอกาสนำมาเล่าให้ฟังครับ ในตอนนั้น ผู้ใหญ่แกป่วยหนักมาก และคิดว่าตัวเองน่าจะไม่รอดแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่แกยังเป็นห่วงมากก็คือเรื่องของไอ้ธรรม แกบอกกับญาติทุกคนว่าแกอยากจะขอให้ช่วยทำให้ไอ้ธรรมไปสู่สุคติ ปู่กับย่าของผมด้วยความเห็นใจและเข้าใจหัวอกของคนเป็นพ่อเป็นแม่ดี ก็พยายามคิดหาทางช่วย และสุดท้ายก็ได้นำศพของไอ้ธรรมที่ฝังไว้นานหลายสิบปีขึ้นมาทำพิธีอีกครั้ง ร่างกายของไอ้ธรรมเน่าเปื่อยไปตามกาลเวลา และบรรยากาศในพิธีวันนั้น มันก็น่าขนลุกจริงๆครับ มันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ นั่นคือการเผชิญหน้ากับความเป็นจริง ว่าที่ไอ้ธรรมไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้ นอกจากเพราะบาปหนาของมันแล้ว ยังเป็นเพราะว่ามันเองก็เล่นของเหมือนกันด้วย เป็นของที่ทำสเน่ห์ขึ้นมาเพื่อให้สาวรักสาวหลง แม้แต่วิญญาณหญิงสาวที่เร่ร่อนหรือเพิ่งตาย หากได้พบเจอ ก็อาจเกิดใจรักจิตหลงขึ้นมาได้ ผมได้รู้แล้วก็ขนลุกมากๆเลยครับ และไม่อยากจะเชื่อว่าตายไปแล้ว เราจะยังมีความรู้สึกเหล่านั้นอยู่ ไม่เชื่อ เอ็งก็ไม่ต้องเชื่อ แต่อย่าได้คิดลองเชียว ไม่งั้นเอ็งได้อยู่ไม่เป็นสุขแน่ๆ ปู่พูดกับผม ในตอนที่ผมถามย้ำปู่ออกไป ว่าสิ่งที่ปู่บอกผมนั้นเป็นเรื่องจริงเหรอ ได้ฟังอย่างนั้นแล้ว ผมก็เถียงไม่ออกเลยครับ ในใจก็นึกอยากจะให้พิธีจบลงไวๆระหว่างที่ปู่กับย่ากำลังท่องบทสวด ผู้ใหญ่แกก็มีท่าทางไม่เป็นสุขเท่าไหร่นัก และดูเหมือนว่าสิ่งที่ไอ้ธรรมได้กระทำไปทั้งหมด จะตกลงมาที่ผู้ใหญ่เหมือนกัน เพราะตั้งแต่นั้นมา ผู้ใหญ่ก็ใช้ชีวิตแบบไม่มีความสุขอีกเลย ถึงแม้จะไม่ได้ทำหน้าที่ผู้ใหญ่บ้านแล้ว แต่ทุกคนก็ยังเรียกแกเหมือนเดิมเพราะความคุ้นชิน และมาขอความช่วยเหลือแกอยู่บ่อยครั้ง บางทีผมก็คิดนะครับ ว่าทำไมผู้ใหญ่ถึงเป็นคนดีขนาดนี้ แตกต่างกับลูกชายที่สำมะเลเทเมาและบ้าผู้หญิง ไม่ชอบทำการทำงานอีกต่างหาก หรือจะเป็นเพราะการเลี้ยงดู เราก็ไม่อาจรู้ได้เลยครับ จริงๆมันอาจจะเป็นเวรกรรมก็ได้ แล้วจู่ๆเสียงของบางอย่างที่บนบ้านผู้ใหญ่ก็ตกลงมา ผู้ใหญ่รีบให้คนขึ้นไปดู ก่อนที่ชาวบ้านคนนั้นจะตะโกนออกมา ว่ารูปของไอ้ธรรมที่อยู่ข้างฝาตกลงมาแตก ปู่กับย่าผมหน้าเปลี่ยนสีทันทีเลยครับ และคิดว่าเป็นฤกษ์ไม่ดีเสียแล้ว แต่ผู้ใหญ่ก็ขอให้ทำพิธีจนจบ ถ้าทำแล้วมันไปไม่ได้ล่ะ เราจะไปเร่งรัดให้คนใช้กรรมได้ที่ไหน ทำทำเถอะ อย่างน้อยๆ ก็ให้ฉันหลอกตัวเองว่ามันไปดีแล้ว ก่อนที่ฉันจะตาย เพราะคำพูดของผู้ใหญ่ ก็เลยทำให้ปู่กับย่าต้องยอมทำต่อ จู่ๆตอนนั้นบรรยากาศก็อึมครึมเหมือนฝนจะตก อาจจะเพราะเป็นหน้าฝนด้วย กลิ่นเหม็นเน่าของศพไอ้ธรรมคละคลุ้ง ลอยไปทั่วตามแรงลมที่พัดเข้ามา ก่อนที่ฝนห่าใหญ่จะตกลงมาอย่างหนัก กลิ่นของฝนกับกลิ่นศพ ลอยอบอวนตีกัน ชวนให้ผมคลื่นไส้และรู้สึกเวทนาไปพร้อมๆกัน ปู่กับย่าเริ่มสวดบทสวดอีกครั้ง และไฟที่บ้านของผู้ใหญ่ก็ดับลง ไม่ใช่แค่ที่บ้านผู้ใหญ่เท่านั้นนะครับ แต่เป็นกันทั้งหมู่บ้าน ฝนตกลงมาอย่างหนัก และใต้ถุนบ้านก็มืดสนิท มีแค่แสงเทียนเล็กๆให้แสงสว่างเท่านั้น และสิ่งที่ทำให้ผมขนลุกจนหัวตั้งก็เกิดขึ้น เมื่อมีเงาของใครบางคน เหมือนกับค่อยๆเดินเข้ามาและหยุดยืนอยู่ มันเป็นเงามืดๆที่เหมือนกับจู่ๆก็โผล่มา ชาวบ้านที่เป็นลูกน้องของผู้ใหญ่ ต่างก็พากันวิ่งหนี ตากฝนออกไปก็ยอม ปู่หันมาจับที่แขนผมให้นั่งนิ่งๆ และบอกว่าถ้ากลัวก็ให้หลับตา ผมเลยหลบไปมองทางอื่น เอาเถอะ ไหนๆก็มาแล้ว อยากบอกอะไรกับพ่อเองไหม ทุกอย่างในตอนนั้นเงียบมาก นอกจากเสียงฝนที่ยังคงตกอย่างรุนแรงไม่ยอมเบาลง ขอโทษ นั่นเป็นเสียงที่ผมได้ยิน และมั่นใจมากว่าไม่ใช่ทั้งเสียงปู่และเสียงผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่แกร้องไห้ออกมาหนักมากๆซึ่งเป็นภาพที่น่าเวทนาสงสารมากครับ และปู่กับย่าก็ทำพิธีต่ออีกสักพัก ผู้ใหญ่ที่ร้องไห้สะอึกสะอื้นก็ขอบใจปู่กับย่าเป็นยกใหญ่ ก่อนที่แกจะนั่งพิงเก้าอี้ มองดูรูปไอ้ธรรมที่ชาวบ้านเอาลงมาให้ และเมื่อผมปู่และย่า หันไปดูที่ผู้ใหญ่อีกครั้ง แกก็จากโลกนี้ไปเสียแล้วครับ เรื่องราวนี้เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆทุกวันนี้บ้านของผู้ใหญ่ก็ถูกทิ้งร้างเอาไว้ไม่มีใครอยู่ เพราะแกไม่มีลูกหลานที่ไหนแล้ว แต่ก็ไม่มีใครเห็นผีไอ้ธรรมอีกแล้วนะครับ แม้แต่ผู้ใหญ่เอง ทุกคนในหมู่บ้านคิดว่าคงจะไปสงบกันแล้ว ซึ่งก็เป็นเรื่องเล่าในหมู่บ้านของผมเอง เป็นเรื่องที่คนเฒ่าคนแก่จะชอบเล่าให้ลูกหลานฟัง เพื่อใช้สอนในเรื่องความรัก และโทษของคุณไสย ยังไงก็ฟังอย่างมีวิจารณญาณนะครับ และอย่างที่ปู่ผมบอก ไม่เชื่อเองก็ไม่ต้องเชื่อ แต่อย่าได้คิดลองเชียว ไม่งั้นเองได้อยู่ไม่เป็นสุขแน่ สวัสดีครับ